สวัสดีค่ะ FC คู่นี้งั้นเอาคู่นี้มาก่อนเลยแล้วกันนะคะทุกคนกับคู่ภาคินกับพระพายตอนนี้เป็นตอนที่9แล้วค่ะ แล้วอีกอย่างนะ โจมันไม่ได้มาฟ้องอะไรพี่ พี่ถามมันว่าเกิดอะไรขึ้น มันยังไม่คิดจะบอกเลยเพราะฉะนั้นนายไม่ต้องไปโทษน้อง ภาคินก็พูดบอกกับโก้อีกค่ะ เมื่อเห็นว่าโก้นิ่งคือตอนนี้ทุกคนภาคินเรียกโก้มาคุยอะค่ะทุกคน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเคสที่กลุ่มของโก้แกล้งกลุ่มของโจ และที่สำคัญค่ะคือมีพระพายอยู่ในกลุ่มด้วยที่แกล้ง ทุกคนจำได้ไหมใช่ค่ะซึ่งภาคินก็เห็นและนี่เองเป็นเรื่องที่ภาคินเรียกโก้มาคุยเพราะว่ามีพระพายเป็นหนึ่งในนั้นนั่นแหละค่ะทุกคนที่โดนกลุ่มของโก้แกล้งที่จะให้แบบ พาที่จะให้ พระพายจูบกับโจไงทุกคนตอนนั้นจำได้ปะนั่นแหละ โก้ก็เลยพูดว่า ถ้ามันไม่มาฟ้องแล้วพี่ภาคินรู้ได้ยังไงล่ะครับ พี่รู้เองก็แล้วกันพี่เรียกมาไม่ได้คิดจะทำโทษอะไร แค่อยากจะเตือนเท่านั้นเอง อยากจะแกล้งน้องพี่ไม่ว่าอะไรนะเพราะมันเป็นเหมือนธรรมเนียมที่มีกันมานานแล้ว แต่อย่าทำอะไรเกินกว่าเหตุ แล้วก็อย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาปน ภาคินก็พูดเสียงนิ่งๆนะคะทุกคนพร้อมกับมองหน้าโก้แบบไม่วางตาเหมือนกัน ทำให้โก้เนี่ยต้องหลบสายตาภาคินเลยแหละ คณะอื่นจะทำยังไงพี่ไม่รู้นะแต่คณะของเรา พี่ขอ ภาคินก็เลยพูดออกมาอีกนะคะซึ่งดูเหมือนเป็นการขอร้องแต่ถ้าจับน้ำเสียงภาคินดีๆแล้วก็จับสายตาดีๆจะรู้ได้ว่า นี่เป็นคำสั่ง ห้ามใครขัดคำสั่งเด็ดขาดอุ้ยแอดชอบผู้ชายนิ่งๆเท่ๆแบบนี้มันครูมากเลยอะค่ะทุกคน เฮ้ย ที่ภาคินมันพูดน่ะเข้าใจกันหรือเปล่าบราวน์ก็เลยถามขึ้นแบบเสียงเข้มๆเข้าใจครับทุกคนตอบรับอย่างรวดเร็วเลยค่ะทุกคนรุ่นน้องตอนนี้ งั้นก็แยกย้ายกันไปได้แล้วภาคินก็พูดขึ้นกลุ่มของโก้ก็เลยเดินแยกออกไปนะคะ มึงว่าไอ้โก้มันจะหยุดไหมบราวน์ก็เลยหันมาถามภาคินค่ะ รอดูกันต่อไปรอดูกันต่อไป ภาคินก็ได้ตอบกลับมานะคะแล้วก็ลุกไปดูรุ่นน้อง ที่เรียกรวมกันอีกครั้งค่ะ แล้วภาพก็ตัดไปนะคะทุกคนเมื่อเลิกเรียนตอนนี้พระพายก็กลับมาที่คอนโดของภาคินค่ะแล้วก็ ตอนนี้ก็ ยืนหน้านิ่งนิ่งอยู่ จะเอายังไงดี จะเอายังไงดี คือยืนอยู่ที่ทางเข้าอะค่ะ หัวใจก็เต้นระรัว แล้วก็ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็พร้อมกับเดินเข้าไปด้านในคอนโดค่ะ พอพระพายนางขึ้นลิฟต์ไปยังห้องของภาคินนะคะ หมายเลขห้องของภาคินก็ชัดเจนอยู่แล้วอยู่ตรงหน้าแล้วตอนนี้ เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าพระพาย มันเป็นเครื่องยืนยันให้พระพายนางมั่นใจอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเองได้มาเหยียบที่ห้องของภาคินอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ ไม่ได้เป็นแค่การฝันไปนะจ๊ะ พี่ภาคิน จ้างมาทำงานนะพระพายตั้งใจหน่อย พระพายนั้นก็ตบหน้าตัวเองเพื่อเรียกสติค่ะ ก่อนจะใช้คีย์การ์ดเสียบเข้าไปในช่องเพื่อเข้าไปที่ประตู พระพายนี่ตอนนี้นางใจเต้นตึกตักตึกตัก กลิ่นอายภายในห้องของภาคินทำให้พระพายรู้สึก เหมือนมีภาคินอยู่ด้วยตลอดเวลา พอเปิดประตูเข้าไปนะคะ ก็วางกระเป๋าตัวเองลงที่โซฟา แล้วคิดว่าจะต้องรีบทำความสะอาดแหละ จะได้รีบกลับไปห้องพักของตัวเองบ้าง เริ่มทำอะไรก่อนดีอ่ะ นางก็พึมพำพึมพำคนเดียวแหละค่ะ พร้อมกับยืนหันซ้ายหันขวา ก่อนจะตัดสินใจว่าเริ่มจากการปัดฝุ่นก่อนแล้วกัน ห้องพักของภาคินไม่ได้รกอะไรมากค่ะ ไม่มีอะไรจะต้องให้พระพายจัดเก็บเท่าไหร่ แต่เมื่อเดินหาไม้ปัดฝุ่นหรือไม้กวาด ก็ไม่เจออะไรสักอย่างเลย ไม้ขนไก่ก็ไม่มี ไม้กวาดไม้ถูพื้นก็ไม่มี พระพายนั้นก็บ่นพึมพำพึมพำไปนะคะ ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ของตัวเอง แล้วลังเลแหละว่าจะโทรหาภาคินดีหรือเปล่า เพราะว่าหาเครื่องทำความสะอาดไม่เจอ แล้วก็กลัวว่าจะโทรไปรบกวนภาคินด้วย แต่ถ้าไม่โทร ไม่ได้ทำอะไรแน่ๆแหละวันนี้ ว่าไงพระพาย เสียงทุ้มของภาคินก็รับสายพระพายนะคะ ทำให้พระพายนี่ใจเต้นตึกตักเลย คือผมโทรมารบกวนหรือเปล่าครับ พระพายนั้นก็รีบถามทันทีเลยค่ะ ไม่มีอะไรหรือเปล่า ภาคินก็ถามกลับ ตอนแรกอะพระพายได้ยินเสียงโหวกเวกแหละ แต่เสียงก็ค่อยๆเบาลงเหมือนว่าภาคินอะเดินห่างออกมาจากกลุ่มที่ส่งเสียงเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมหาไม้ปัดฝุ่น หาไม้กวาด ไม้ถูพื้นไม่เจอเลยครับ พี่ภาคินเก็บไว้ไหนหรอครับ พระพายก็พูดขึ้น อ๋อ โทษที พี่ไม่มีน่ะ ลืมไปเลย เสียงของภาคินก็ตอบกลับมา ทำให้พระพายถึงกับอึ้งค่ะ แล้วพี่ภาคินทำความสะอาดยังไงล่ะครับ พระพายก็ถามกลับอย่างข้องใจนะคะ อ๋อ ก็ตอนแรกมีแม่บ้านทำ แม่บ้านเขาเตรียมของทุกอย่างมาเอง ภาคินก็ตอบกลับมา แต่มันก็ต้องมีติดไว้บ้างสิครับ ถ้าพี่ภาคินทำน้ำหก หรือทำแก้วแตก หรือทำขนมหล่น พี่จะทำยังไงล่ะ พระพายก็ถามกลับมาอย่างข้องใจด้วยความลืมตัวแหละค่ะ เอามาซะประโยคยาวๆเลย ไม่รู้สิ พี่ไม่เคยทำแก้วแตก ไม่เคยทำน้ำหกนี่ ภาคินก็ตอบกลับมา ทำเอาพระพายนี่นิ่งแล้วก็อึ้งไปเลย จะสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยหรือไงนะ พระพายก็พอได้ยินนั้นก็พึมพำพูดนะทุกคน เราว่าอะไรนะ ภาคินนางได้ยินไม่ชัดไง เมื่อกี้ที่พระพายอ่ะนางพึมพำว่าจะสมบูรณ์แบบอะไรทุกอย่างเลยหรือไง อะไรประมาณนี้ นางก็ถามกลับมา อ๋อเปล่าเปล่าครับ งั้นพี่จะให้ผมทำอะไรล่ะ หรือว่าให้ผมลงไปซื้ออุปกรณ์พวกนี้ที่ห้างก่อนดีครับ พระพายนางก็ถามขึ้น เดี๋ยวค่อยไปซื้อ วันนี้เรายังไม่ต้องทำความสะอาดก็ได้ พี่คิดว่าห้องพี่อ่ะคงไม่ได้สกปรกอะไรมากหรอก ภาคินก็เลยตอบกลับมาค่ะทุกคน ทำให้พระพายงงว่าถ้าไม่ต้องทำอะไรแล้วภาคินจะให้ตัวเองมาทำไม แล้วจะให้ผมทำอะไรล่ะครับ พระพายก็ถามกลับอีก ทำอาหารเป็นใช่ไหม งั้นทำมื้อเย็นเตรียมไว้ให้พี่หน่อย ภาคินก็ตอบกลับมา พระพายนี่ถึงกับชะงักเลยค่ะ ให้ผมทำอาหารเหรอครับ พระพายก็ถามขึ้นอย่างตกใจ ใช่ แล้วภาคินก็ตอบกลับมาแบบเสียงจริงจังมากทุกคน ตอนนี้มันเป็น feel แบบเหมือนทำอาหารเตรียมไว้ให้แฟนนะทุกคน feel นี้ แล้วพี่ภาคินอยากกินอะไรล่ะครับ พระพายก็ถามกลับอีกค่ะ อย่างจำยอมเลย พี่กินได้ทุกอย่าง ทำให้พอกับคนสองคนนะ ภาคินก็ตอบ ทำให้พระพายนี่ถึงกับขมวดคิ้วเข้าหากัน และก็คิดว่าภาคินน่าจะมีแขกมาด้วยละมั้ง ถึงให้ตัวเองอะทำไว้สองคน เมื่อคิดมาถึงตอนนี้ค่ะ หัวใจนี่มันก็วูบบกไปเลยค่ะทุกคน พอคิดว่าคนที่จะมากินกับภาคินก็คงจะหนีไม่พ้นจี อันนี้นางก็คิดไปเองอะเนาะ พระพายเอ้ย ครับ พระพายก็ตอบรับแบบเสียงอ่อยเลยค่ะ ทุกคนพอนึกถึงตอนนี้ เศร้าไปคนเดียว ทำเสร็จอย่าเพิ่งกลับ รอพี่ก่อน ภาคินก็ออกคำสั่งมาอีกค่ะ พระพายก็ตอบรับก่อนจะวางสายไป พระพายนางก็ได้แต่ถอนหายใจออกมาเบาๆนะทุกคน ก็ทำยังไงได้ล่ะ คำสั่งของผู้ว่าจ้าง เราหวังอะไรอยู่หรือเปล่าวะพระพาย พระพายนางก็พูดกับตัวเอง ก่อนจะเดินไปเปิดตู้เย็นภายในครัว พอเห็นว่ามีของสดในตู้เย็นมากกว่าเมื่อวานอีกนะคะ ก็สงสัยแหละ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากอะค่ะ แล้วนางก็หยิบของสดมาทำอาหารให้ภาคิน เพราะว่าพระพายอะนางช่วยแม่ทำกับข้าวบ่อยอยู่แล้วไง ก็เลยทำเป็นหลายอย่างเลย แล้วภาพก็ตัดไปค่ะทุกคน ฝั่งของด้านภาคินบ้างนะคะ หลังจากที่ซ้อมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไอ้ภาคินไปกินข้าวร้านพี่เก่งกัน บ่าวก็พูดชวนขึ้น หลังจากที่ปล่อยน้องๆกลับกันแล้วนะคะ ไม่ล่ะ กูจะกลับห้องเลย ภาคินก็บอกออกมา จะรีบไปไหนวะ มึงไม่หิวหรือไง บ่าวก็พูดขึ้น เพราะตอนนี้ก็จะทุ่มหนึ่งแล้ว กูจะกลับไปกินที่ห้องเจอกันพรุ่งนี้ ภาคินนั้นก็พูดตัดบท แล้วก็เดินแยกไปที่รถของตัวเองไม่รอคำตอบจากเพื่อนเลยนะคะ บ่าวก็มองเพื่อนอย่างงงๆค่ะ ถึงแม้ว่าภาคินจะดูเหมือนเป็นคนเย็นชาใส่เพื่อนๆ แต่ก็ไม่มีใครคิดมากหรือถือสาอะไรนะคะ เพราะว่าชินกันแล้ว อีกอย่างเรื่องอื่นๆภาคินก็ทำร่วมกับคนอื่นได้ดีค่ะ และก็มีน้ำใจมากๆ ภาคินนั้นก็ขับรถกลับบ้าน พอไปถึงคอนโดนะคะ นางก็ตรงขึ้นไปบนห้อง และพอเปิดประตูเข้าไปก็พบกับความมืด ภาคินนั้นก็เลยขมวดคิ้วอะค่ะทุกคน เพราะคิดว่าพระพายคงหนีกลับไปแล้วมั้ง แต่พอเอื้อมมือไปเปิดไฟ ภาคินก็เห็นร่างเล็กของพระพายนอนขดอยู่ที่โซฟา ก็เลยยังไม่คิดจะเรียกพระพายตอนนี้นะ จากนั้นค่ะ นางก็เลยเดินเข้าไปในครัว ก็เห็นว่าอาหารก็ถูกเตรียมไว้แล้ว3อย่าง ซึ่งก็น่ากินด้วยนะ และถูกวางไว้บนโต๊ะทานข้าวเรียบร้อยค่ะ แล้วภาคินนางถึงเดินย้อนกลับไปที่ห้องนอน เพื่ออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ออกมาอีกทีก็เห็นพระพายขยับลุกนั่งและ ด้วยสภาพงัวเงียงัวเงีย ตื่นแล้วเหรอ เสียงทักของภาคิน ก็ทำให้พระพายนี่สะดุ้งเฮือกเลยค่ะ พร้อมกับขยับหันไปมองทางต้นเสียง กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ พอดีผมเผลอหลับไปขอโทษด้วยนะครับ พระพายนั้นก็รีบลุกยืนขึ้นทันที เพราะกลัวว่าตัวเองจะเสียมารยาท พี่กลับมาได้สักพักแล้วล่ะ ภาคินก็ตอบกลับ พระพายก็มองภาคินก็พอจะรู้แล้วแหละว่าภาคินกลับมาแล้ว เพราะว่าอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย ผมทำกับข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่ภาคินจะกินเลยไหมครับ เดี๋ยวผมไปอุ่นให้ พระพายนั้นก็รีบถามทันทีเลยค่ะ เดี๋ยวพี่อุ่นเอง เราไปล้างหน้าล้างตาในห้องน้ำก่อน ภาคินก็พูดออกมาทำให้พระพายก็นิ่งไปนิดค่ะ นึกได้ว่าตัวเองยังไม่เห็นคนที่จะมากินข้าวกับภาคินเลยนะตอนนี้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมกลับเลยดีกว่า จะได้ไม่รบกวนพี่ภาคินกับเพื่อนด้วย พระพายพูดออกมาแบบนางก็เกรงใจอะเนาะ ภาคินก็เลยเลิกคิ้วขึ้นนิดๆกับคำพูดของพระพาย เพื่อน ใคร ภาคินก็ถามกลับ ก็เพื่อนพี่ภาคินที่จะมากินข้าวด้วยกันไงครับ พระพายก็บอกออกมาอีกค่ะ พร้อมกับเหล่มองไปรอบๆ ภาคินก็ยกยิ้มนิดๆ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ไม่มีเพื่อนพี่มาหรอกนะ ภาคินก็พูด พระพายก็ทำหน้างงเลยค่ะ เมื่อได้ยินแบบนั้น แล้วทำไมพี่ภาคินถึงให้ผมทำกับข้าวเผื่อสองคนล่ะครับ พระพายนั้นก็รีบถามออกมาทันที ภาคินก็เลยมองหน้าพระพาย ก็เผื่อเราไง ภาคินก็ตอบออกมาค่ะ พระพายถึงกับชะงักหัวใจคือแบบเต้นแรงมากตอนนี้ ไม่คิดว่าคนที่ภาคินจะให้กินข้าวเย็นด้วย ก็คือตัวเอง ผมงั้นเหรอครับ พระพายก็ถามกลับไปอีกครั้งค่ะอย่างอึ้งๆเพื่อความแน่ใจ ใช่ ไม่งั้นจะให้ทำเผื่อสองคนทำไม เราอะเลิกเรียนก็ตรงมาห้องพี่เลย ยังไม่ได้กินอะไรใช่ไหมล่ะ ภาคินก็ถามออกมาอีกค่ะ พระพายนั้นก็เลยพยักหน้ารับ ช้าๆ ครับ ตอนนี้ใบหน้าของพระพายคือร้อนวูบวาบไปหมดเลยค่ะ เมื่อรู้ว่าตัวเองได้กินข้าวพร้อมกับภาคินอีกมื้อแล้ว แต่ผม พระพายนั้นก็แบบ เกรงใจอะเนาะนั้นก็แบบแต่ผมอะไรเงี้ยทุกคนนึกภาพออกปะคือ พี่เคยบอกแล้วใช่ไหม ว่าขอซื้อความเกรงใจจากเรา ภาคินก็พูดดักออกมาทำให้พระพายก็ชะงักกับคำพูด ที่จะพูดออกมาทันทีค่ะ ไปล้างหน้า พี่จะอุ่นกับข้าวรอ พูดจบ ภาคินก็เดินเข้าไปในห้องครัวเลยค่ะทุกคน ทิ้งให้พระพายยืนมึนงงอยู่ที่เดิมสักพักนั่นแหละ แล้วก็รีบไปล้างหน้าล้างตาในห้องน้ำ เพราะกลัวว่าภาคินจะรอนาน ทำเองหมดเลยใช่ไหม ภาคินก็ถามพระพายที่เดินเข้ามาในห้องครัวค่ะ ตอนนี้ ครับ พระพายนั้นก็ตอบรับ ภาคินนั้นก็อุ่นกับข้าวเรียบร้อยแล้ว พระพายนางก็เดินไปหยิบจานข้าวมาให้ พร้อมกับอมยิ้มเล็กๆล่ะค่ะทุกคน เมื่อเผลอคิดว่าตัวเองทำแบบนี้อาศัย
ภาคิน2 ต่อ เอง
เห็นพระพายยิ้มนะคะทุกคน แต่ก็ไม่ได้คิดจะถามนะ พระพายนั้นก็ตักข้าวใส่จานให้ตัวเองแล้วก็ให้ภาคินค่ะ แล้วพระพายนั้นก็นั่งตรงข้ามกับภาคินนะตอนเนี้ย แล้วก็มองภาคินที่กำลังตักผัดเปรี้ยวหวานขึ้นมาชิม พระพายตอนนี้นั้นก็ตัวเกร็งไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ลุ้นกลัวว่าตัวเองจะทำถูกปากภาคินหรือเปล่านะ ไม่กินเหรอ ภาคินนั้นก็ถามขึ้น หลังจากที่นางกินเข้าไปแล้ว แต่ว่าพระพายยังไม่กินนะคะทุกคน พระพายล่ะนางอยากจะถามเรื่องรสชาติมากเลยตอนนี้ กินครับ พระพายนั้นก็ตอบเสียงแผ่วๆนะ แล้วก็เริ่มกินบ้าง พระพายนั้นก็ลอบมองภาคินเป็นระยะเลยค่ะ ภาคินก็เงยหน้ามามองพระพาย พระพายพอเห็นแบบนั้นนางก็รีบก้มหน้าก้มตากินข้าวในจานต่อ จนกระทั่ง กับข้าวที่พระพายทำหมดเกลี้ยงทุกจานเลยค่ะ พระพายก็เก็บจานไปล้างเพราะถือว่าเป็นหน้าที่ของตัวเอง ขอบใจสำหรับมื้ออาหารนะ อร่อยมาก เสียงของภาคินที่ยืนพิงกรอบประตูก็พูดขึ้นนะคะทุกคน ทำให้พระพายรีบหันมามองอย่างรวดเร็วเลยค่ะ อร่อยเหรอครับ พระพายนั้นก็ถามด้วยน้ำเสียงที่แบบตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ ภาคินก็เลยพยักหน้ารับเป็นการให้คำตอบอีกครั้ง ทำให้พระพายยิ้มออกมาได้ ทำไมที่นั่งเงียบเพราะคิดว่ามันไม่อร่อยงั้นเหรอ ภาคินก็ถามกลับมา พระพายก็นิ่งไปก่อนจะยิ้มเจือนๆ ผมกลัวจะไม่ถูกปากพี่ภาคินนี่ครับ พระพายนั้นก็ตอบออกมาเสียงออมแอม แล้วก็หันไปล้างจานต่อ เราทำรสชาติถูกปากพี่ไม่ต้องกังวลไป ภาคินก็พูดออกมาอีกค่ะ ทำให้พระพายก็ยิ้มกว้างด้วยความดีใจเลยตอนนี้ งั้นถ้าพี่จ้างในส่วนของการทำอาหารด้วยเราจะตกลงไหมล่ะ ภาคินก็ถามต่อ พระพายก็หันมามองหน้าภาคินอีกครั้ง จะดีเหรอครับ ผมเองก็ไม่ได้ทำเก่งอะไร แค่พอทำของง่ายๆได้เท่านั้นเอง พระพายก็พูดออกมานะคะ พี่เป็นคนกินง่าย ภาคินก็ตอบกลับมาบ้างค่ะทุกคน ภาคินนั้นก็ใช่ย่อยนะเนี่ย แล้วผมต้องมาทำเมื่อไหร่บ้างล่ะครับ พระพายก็ถามขึ้นอีก วันไหนพี่อยากกินและมีเวลา พี่จะบอกแล้วกันนะ ภาคินก็พูดขึ้น ได้ครับ พระพายก็ตอบออกมาค่ะ แล้วก็ล้างจานต่อไป โดยมีภาคินยืนอยู่ตรงประตูแล้วมองมาเงียบๆ ซึ่งพระพายไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่นึกอีกทีก็คิดว่าภาคินคงอยากดูว่าพระพายทำงานเรียบร้อยดีหรือเปล่าแค่นั้นแหละมั้ง เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่ภาคินมีอะไรให้ผมทำอีกไหมครับ พระพายก็ถามขึ้น ภาคินนางเลยดูนาฬิกาตัวเอง ไม่ต้องแล้วแหละ เรากลับไปพักเถอะ อ้อ ถ้าเป็นไปได้ รบกวนถ่ายตารางเรียนของเรามาให้พี่หน่อยนะ พี่จะได้รู้ว่าเราเลิกเรียนตอนไหน หรือเข้าเรียนตอนไหน จะได้ให้เข้ามาทำงานบ้านถูก ภาคินก็พูดขึ้น ได้ครับ งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ พระพายนั้นก็ตอบรับค่ะ ก่อนจะเดินออกจากห้องครัวไปหยิบกระเป๋าของตัวเอง พี่เดินไปส่ง ภาคินนั้นก็เสนอขึ้น พระพายก็ส่ายหน้าไปมาอย่างรวดเร็วค่ะ ผมกลับเองได้ครับ พี่ภาคินพักผ่อนเถอะนะครับ พระพายนั้นก็พูดออกมา แต่ ภาคินก็เลยจะค้าน ผมขอนะครับ คือมันไม่ได้ไกลอะไรมาก ผมกลับเองได้ พระพายก็พูดขัดขึ้นมาบ้าง ภาคินก็เลยมองหน้าพระพายนิ่งๆเลยรอบนี้ เคยมีคนบอกไหม ว่าเราน่ะ ดื้อ ภาคินก็เลยถามขึ้น พระพายก็ทำหน้าไม่ถูกเลยค่ะ เพราะไม่รู้ว่าภาคินพูดเล่นหรือจริงจัง เนื่องจากสีหน้าของอีกฝ่าย นิ่งๆทุกรอบเลย แต่วันนี้พระพายรู้สึกได้ว่าภาคินพูดมากกว่าทุกครั้งที่เคยเจอเลยค่ะ ผมก็ไม่ได้ดื้ออะไรสักหน่อยนี่ครับ พระพายก็พูดออกมาแบบเสียงอ้อมแอมอ้อมแอมนะทุกคนเริ่มเถียงเก่งแล้ว โอเค งั้นกลับถึงห้องแล้วส่งข้อความบอกพี่ด้วยละกัน ภาคินก็กำชับออกมาอีก ครับ พระพายก็ตอบรับออกมาค่ะทุกคนก่อนที่ภาคินจะเดินมาส่งพระพายที่หน้าประตู กลับก่อนนะครับ พระพายนั้นก็บอกไปค่ะ ภาคินก็เลยพยักหน้ารับ ก่อนที่พระพายจะเดินออกไป พระพายนั้นก็หันมา ก็พบว่าภาคินยังยืนพิงประตู มองพระพายอยู่ ยังไม่ได้กลับเข้าไปในห้อง ซึ่งพระพายรู้ดีว่าภาคินคงยืนส่งตัวเอง พระพายก็อยากจะโบกมือลานะทุกคน แต่ก็ไม่กล้า ก่อนจะรีบเดินเข้าไปในลิฟต์ทันทีค่ะ และทันทีที่ลิฟต์ปิด โอ๊ย หัวใจจะวาย พระพายก็ยกมือมาจับ หน้าอกตัวเอง แล้วทำท่าแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้ว แล้วก็เหมือนทำท่าจะเอาหัวโขกผนังลิฟต์อะค่ะทุกคน ด้วยความเขินสุดๆ ตลอดเวลาที่อยู่ห้องพักของภาคิน พระพายนั้นก็เก็บอาการตื่นเต้นของตัวเองเอาไว้ให้มากที่สุดอะนะ เพราะกลัวว่าภาคินจะไม่พอใจ พี่ภาคินใจดีสุดๆเลยอะ พระพายนั้นก็ยังคงพร่ำเพ้ออยู่ในท่าเดิมอะค่ะ จนประตูลิฟต์เปิดออกมาเพราะมีคนกำลังจะเข้ามา คนที่จะเข้าลิฟต์ถึงกับชะงักไปนิดเมื่อเห็นท่าทางของพระพายนะคะทุกคน พระพายนั้นก็ชะงักกึกเลยค่ะทุกคนใบหน้าขึ้นสี รีบยืนแบบตัวตรงทันทีเลย พร้อมกับเอามือลูบใบหน้าตัวเองด้วยความเก้อเขินนะทุกคน อีกฝ่ายก็ยิ้มขำนิดๆแหละค่ะเมื่อเห็นท่าทีของพระพายก่อนที่เขาจะเดินเข้ามา พอลงมาที่ชั้นล่างพระพายก็ได้หยิบโทรศัพท์ตัวเองแล้วกดโทรหาน้องสาวทันที ว่าไงพี่พายเงียบไปเลยนะ เสียงของเพลินน้องสาวก็ดังขึ้น เพลิน พระพายนั้นก็เรียกน้องสาวซะแบบเสียงยาวเลยค่ะ อะไรพี่พายเรียกซะขนลุกเลย เพลินนั้นก็ถามกลับอย่างคำๆนะ พระพายยังไม่สามารถหุบยิ้มได้เลยค่ะทุกคนตอนนี้ พี่มีเรื่องจะบอกแหละ พระพายนั้นก็เกริ่นก่อน เรื่องอะไรคะ จะบอกว่าพี่พายได้ขึ้นห้องพี่ภาคินเหรอ <laughs> คิคิน้องสาวก็แซวขึ้น ใช่ พระพายก็ตอบกลับ เพิ่นทายถูกด้วยคิคิฮะ อะไรนะพี่พาย ขออีกรอบ เสียงของเพิ่นก็ถามอีกครั้งด้วยความตกใจ ตอนแรกอะยังประมวลคำพูดไม่ถูกเลย พี่ได้เข้าไปในห้องพักของพี่ภาคินด้วยนะ พระพายก็พูดออกมาอีกครั้งค่ะ ขณะที่เดินกลับมาที่หอพัก แล้วก็พูดกับน้องสาวไปเรื่อยๆ จริงอ่ะ พี่พายอย่าโม้นะ แล้วไปทำไมอ่ะถึงได้ขึ้นไป พี่ภาคินยอมให้ขึ้นด้วยเหรอ แล้วทำยังไงถึง เพิ่นก็ถามออกมาด้วยความตื่นเต้นเป็นชุดเลยค่ะ เพิ่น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 ใจเย็นๆ ค่อยๆถามสิ พระพายก็พูดกับน้องสาว แล้วก็หัวเราะขำคิกๆเบาๆกันสองคนพี่น้องอะนะทุกคน พระพายได้ยินเสียงเหมือนน้องสาวตัวเองหายใจเข้าออกลึกๆเพื่อเรียกสติแหละ ทำให้พระพายอดที่จะขำไม่ได้ค่ะ ที่น้องสาวตัวเองตื่นเต้นไม่แพ้กันกับตัวเองเลย ก็คนมันตกใจนี่นา แล้วทำไมพี่พายถึงได้ขึ้นไปที่ห้องพี่ภาคินล่ะ เพิ่นก็ถามกลับมาอีกครั้งค่ะ พระพายก็เลยเล่าเรื่องที่ภาคินน่ะจ้างตัวเองให้มาทำความสะอาดบ้านให้น้องสาวฟังคร่าวๆ อ้ายพี่พาย ในที่สุดก็ได้ใกล้ชิดกับพี่ภาคินแล้วนะ เสียงของเพิ่นก็ดังขึ้น จนพระพายต้องเอาโทรศัพท์ออกห่างจากหูเลยล่ะค่ะ เบาๆหน่อยเพิ่น เดี๋ยวคนที่อยู่ใกล้ๆเขาก็ตกใจกันพอดี พระพายนั้นก็บอกกับน้องสาวตัวเองอย่างขำๆนะ ไม่ได้ไม่ได้ เรื่องเนี้ยเพิ่นต้องขยาย หญิงสาวก็บอกออกมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขยายอะไร มันไม่ได้มีอะไรเลยนะ นี่พี่เขาก็แค่จ้างพี่ทำงานบ้านเท่านั้นเอง พระพายก็รีบบอกกับน้องสาว เพิ่นจะไปขยายให้อาสร้อยฟัง เพิ่นก็บอกกลับมา จะบ้าเหรอ อย่าเพิ่งไปบอกแม่นะ พระพายก็รีบห้ามน้องสาวเอาไว้ก่อนเลยค่ะ ทำไมอ่ะ เด็กหญิงก็ถามกลับมา ก็เอาไว้พี่บอกแม่เองดีกว่า เดี๋ยววันศุกร์เนี้ยพี่ก็จะกลับบ้านเหมือนกัน พระพายก็พูดขึ้น ก็ได้แต่เพิ่นดีใจจริงๆนะเนี่ย พี่พายจะได้สมหวังกับเขาสักที เพิ่นก็พูดออกมา จะบ้าเหรอเพิ่น สมหวังอะไร พี่ไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นสักหน่อย ก็แค่ คือพระพายนางพูดนางก็แบบพูดไม่จบประโยคนะ นางก็ค้างเอาไว้ก็แค่จุดๆๆอะไรอย่างนี้ ก็แค่อะไรพี่พาย เพิ่นก็ถามกลับ ก็แค่ได้ใกล้ชิดได้พูดคุยกับพี่ภาคินแค่นี้พี่ก็ดีใจมากแล้วล่ะ พระพายก็บอกกลับด้วยน้ำเสียงแบบมีความสุขสุดๆเลยค่ะ ไม่แน่หรอกนะพี่พาย เดี๋ยวพี่ภาคินเขาเห็นความน่ารักของพี่ เขาก็อาจจะชอบพี่พายขึ้นมาก็ได้นะ เพิ่นก็ให้กำลังใจพี่ชายขึ้นอีก จะบ้าเหรอเพิ่น พี่ภาคินเขาชอบผู้หญิงนะ ไม่ได้ชอบผู้ชาย อย่างมากเขาก็อาจจะมองพี่เป็นน้องชายคนหนึ่งเท่านั้นแหละ พระพายนั้นก็ตอบกลับมากับน้องสาวค่ะ เพราะตัวเองก็ไม่ได้หวังอะไรมากนักหรอก แค่ได้ใกล้ชิดกับภาคินขนาดเนี้ยก็ถือว่าเหนือความคาดหมายมากแล้ว พี่พายอ่ะ จะหวังมากกว่านี้ไม่ได้หรือไงกัน อุตส่าห์ดันด้นไปเรียนที่เดียวกับเขา เมื่อมีโอกาสเข้ามาแบบนี้ ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์สิ เพิ่นก็บอกออกมาอย่างเซ็งๆ ที่พี่ชายตัวเองไม่คิดจะลุกมากกว่านี้ ไม่เอา เดี๋ยวถ้าพี่ภาคินเกิดรับไม่ได้ขึ้นมา แม้แต่หน้าพี่ก็คงไม่ได้มอง พี่ว่าเป็นแบบนี้แหละ ดีอยู่แล้ว พระพายก็ตอบตามที่ตัวเองคิด ก่อนจะได้ยินเสียงถอนหายใจจากน้องสาว เฮ้ย ตามใจพี่พายละกัน เพิ่นก็ตอบกลับมา พระพายก็ยิ้มขำเลยค่ะ เพราะนึกหน้าน้องสาวออกเลยแหละว่าเป็นยังไง ก่อนจะชวนคุยกันเรื่องอื่นๆ จนเดินถึงหอพัก ถึงได้วางสาย พระพายก็กดไลน์ส่งไปบอกภาคินทันที พระพาย ติ้ง กลับถึงห้องแล้วครับ ไม่นานค่ะ ภาคินก็กดรีดแล้วก็ตอบกลับมาเหมือนกัน ภาคิน ฝันดีนะ พอเห็นข้อความพระพายนี่ยิ้มกว้างเลยค่ะทุกคน และไม่รีรอที่จะตอบกลับภาคินให้ฝันดีเช่นกัน พระพายนี่นั่งอมยิ้มกับข้อความสั้นๆจากภาคินว่าฝันดีนะ ด้วยหัวใจที่แบบหุยมันพองโตอ่ะ มันคับอกไปหมดเลยค่ะ อย่างบอกไม่ถูก ก่อนจะเข้าไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า และภาพก็ตัดไปค่ะทุกคน ฝั่งของในช่วงตอนเย็นหลังจากที่ซ้อมบาสกันบ้างนะคะ บาวก็เลยถามเพื่อนๆนะคะ เลิกซ้อมแล้วไปไหนกันดีวะ ภาคินก็เลยตอบกลับมาค่ะ ไม่ไป กูจะกลับบ้าน บาวนี่ถึงกับขมวดคิ้วเลย บ้านไหน บ้านม้า ภาคินก็พูดกลับ ยิ่งทำให้บาวรู้สึกแปลกใจหนักกว่าเดิมอีก ม้ามึงโทรตามเหรอวะ บาวก็ถามขึ้น เพราะรู้ดีว่าภาคินมีปัญหากับพ่อและพี่ชาย ก็เลยไม่ค่อยอยากจะกลับบ้านต่างจังหวัดเท่าไหร่ จะกลับก็ต่อเมื่อแม่โทรมาตามเท่านั้น ภาคินก็เลยตอบรับ บาวก็เลยพยักหน้าให้ค่ะ เป็นการรับรู้ ก่อนที่ภาคินจะหยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วกดข้อความไลน์หาพระพาย เพื่อบอกให้พระพายเตรียมตัว เพราะเย็นเนี้ยจะกลับบ้านไปต่างจังหวัดพร้อมกัน สักพักพระพายก็ตอบรับกลับมาค่ะทุกคน ส่งหาใครวะ บาวก็อดที่จะถามไม่ได้นะทุกคน เพราะไม่ค่อยได้เห็นภาคินส่งไลน์หรือข้อความหาใครเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นไลน์กลุ่มของเพื่อนในคณะมากกว่า ภาคินก็คุยแต่เรื่องงานค่ะ ที่จะต้องทำส่งอาจารย์ แล้วก็ไม่ค่อยคุยเล่นเรื่องอื่น ภาคินก็เลยหันไปมองหน้าบราวน์นิดๆ ต่อมอะไรทำงาน ภาคินก็ถามกลับทำเอาบาวถึงกับชะงัก ไอ้ภาคิน มึงจะบอกว่าต่อมเสือกกูทำงาน ก็พูดออกมาเหอะ บาวก็ตอบกลับแบบไม่จริงจังนะเพราะรู้ว่าภาคินพูดเล่น ภาคินก็เลยยกยิ้มให้เพื่อนไปนิดนึง คิน เสียงเรียกภาคินดังขึ้นทำให้ภาคินถึงกับหันไปมองก็พบว่าจีกำลังเดินเข้ามาหาค่ะ บาวก็เลยทักทาย จีเล็กน้อย ก่อนจะถอยออกมาให้ทั้งสองคนได้คุยกันตามลำพัง มาหาฉันถึงที่นี่ มีอะไรเปล่าจี ภาคินก็ถามขึ้น ฉันจะมาถามน่ะ ว่าจะกลับบ้านไหม ฉันจะติดรถกลับบ้านไปด้วย พ่อจะให้กลับไปเอารถอีกคันมาใช้น่ะ หญิงสาวก็พูดขึ้น ภาคินได้ยินถึงกับนิ่งไปนิดค่ะ ก่อนจะพยักหน้ารับ ก็จะกลับเย็นนี้แหละ จะไปด้วยกันใช่ไหม ภาคินก็เลยพูดขึ้น ไปด้วยไปด้วยไปด้วย เดี๋ยวไปรับฉันที่คอนโดด้วยนะ หญิงสาวก็รีบพูดขึ้นค่ะ เตรียมตัวด้วยแล้วกัน ไปรับจะได้ไม่ต้องรอนาน ไม่อยากไปถึงบ้านดึก ภาคินก็เลยพูดขึ้นค่ะ หญิงสาวก็รับคำก่อนจะเดินแยกไป ทุกคนนึกว่าจะได้กลับบ้านกัน2 ต่อ 2แล้วแบบนี้อยู่บนรถ น้องพระพายของเราจะอึดอัดแค่ไหน ต้องรอฟังนะคะ จะมีคนงอนหรือเปล่าต้องรอติดตามตอนต่อไปจ้า